เอาละครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ครับผมก็จะมาสอนทำแบบนี้ครับ นะเพลงพี่ SkizzTV นะครับแต่แปลไทยนะครับ และเราสามารถร้องด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมก็อ่ะอันดับแรกเตรียมโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับผมเลือกรูปไปละอ่ะรูปนี้แล้วกันนะครับผมก็ ไปเอาเพลงมาครับเพลง SkizzTV นะครับ SkizzTV นะครับเลือกมาใส่ตรงนี้เลยเฟิบ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ต้องทำเป็น2เพลงเท่านั้นนะฮะ2เพลงนะฮะ อันบนก็ได้เนี่ยโอเค ก็ลบออกเราต้องรีบถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเครื่องผมยังไม่ได้สแกนไวรัสเลยครับอาจจะค้างนิดหน่อยนะฮะก็ต้องขออภัยครับ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะเนี่ยเอาให้มันเท่าๆกันนะโอเค นะครับเราจะมา mark จุด mark จุดไว้นะครับ mark จุดไว้ อซูริอาวมีนะช็อตนี้ครับ ช็อตเกินนะโอเค ปุ๊บ stop อ่ะแล้วนะครับกดคลิกขวาอันแรกครับ กดไปที่ตรงนี้ครับกดไปตรงที่ Read Only ฮะ คลิกขวาอันที่2ครับกดที่เดิมครับเลือกไปที่ Write Only ครับ ตอนนี้ครับคลิกอันแรกครับ กดไปที่ตรงนี้ครับสวิตช์ตรงนี้ครับเลือกตรงนี้ครับ invert plate อะไรเนี่ยครับกดไปเลยครับแค่นี้ครับจะไม่มีคนร้องนะครับ ว่า the can the can be one day good bad อาจจะได้ยินเสียงอื้อๆนะฮะ ก็เฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นครับถ้าคุณอยากจะร้องครับคุณกดตรงนี้ครับ แล้วก็ร้องตามสบายเลยนะครับผม โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบ้า ถ้าชอบที่จะสู้และฉันต้องตายด้วยหัวใจที่อยู่บนไกลปืนคอบอกก่อนว่าที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร รู้ไหมฉันรักเธอสุดหัวใจแค่ไหน ถ้าเธอต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ที่สวรรค์จะพาตัวฉันไป ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมด ผมก็ลืมเหมือนกันนะผมก็ จำไม่ค่อยได้เนื้อเพลงมันเกรียนเกินไปนะครับ แล้วก็มาฟังกันก่อนเลย แล้วก็ร้องตามสบายเลยนะครับผม โอ้เย่ นะฮะอยากให้เสียงมันเหมือนนะครับกดตรงนี้ครับ และกดไป ที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ กดโอเคครับ แล้วก็เปิดฟังนะฮะ แล้วก็ปรับเสียงให้มัน Echo
เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบ้า ถ้าชอบที่จะสู้และฉันต้องตายด้วยหัวใจที่อยู่บนไกลปืนคอบอกก่อนพ่อที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร รู้ไหมฉันรักเธอสู้หัวใจแค่ไหน
แล้วก็ save ครับ
ต้องการความรักฉันก็จะเป็นทหารฉันที่ทูตสวรรค์กับปืนลูกซอง
GGWP
ฉันไม่แค่ผู้สาวฉันพาตัวฉันไป ฉันละ
แล้วกดตรงนี้ครับ เฮ้ยกดตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับตึ๊บ และก็กดไปที่ volume นะครับเอ้ยกดตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับกด add นะครับกด add แล้วก็กดโอเคนะฮะ แล้วก็ย้อนกลับมาเปิดฟังอีกรอบนะครับว่ามันจะอันนี้หรือเปล่า
สวรรค์กับปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบ้า ถ้าชอบ
stop มาแล้วก็เขียนชื่อนะครับว่า PPP อะไรก็ได้เขียนไปนะฮะ กดจุด save ตรงนี้ครับจึ๊บกดที่เดิมครับ แล้วไปที่ volume นะฮะกด add ด้วยนะครับแล้วก็กดโอเค แล้วก็มาเปิดฟังกันนะ มาเปิดฟังกันอีกรอบนะฮะไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ย
เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบ้า
พอได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็กด ที่เดิมครับแล้วก็กด save นะเขียนอะไรก็ไปนะกด save เลย จึ๊บ กระบาดออกได้เลยครับผม นะครับพี่น้องก็จะได้เสียงมาละ
ปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคนบ้า ถ้าชอบ และฉันต้องตาย ด้วยหัวใจที่อยู่บนไกลปืนคอบอกก่อนพ่อ
นายมีนะ คืนนี้บางครั้งก็ชนะคุณได้บาปไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ศรัทธา และฉันต้องทำเพื่อชีวิตคน เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร นี่ครับก็ได้แล้วแย่นับคลิปนี้นานๆหน่อยนะฮะก็มาเลยครับตืด กดที่เดิม นะครับผมจังหวะนี้ผมก็จะมาทำเสียงแล้วนะครับ แต่งเสียงแล้วจะรีบแต่ง
บางครั้งก็ชนะ คุณได้บาปไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ศรัทธา และฉันต้องทำเพื่อชีวิตคน เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร คืนนี้บางครั้งก็ชนะ คุณได้บาปไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ศรัทธา และฉันต้องทำเพื่อชีวิตคน เขาบอกว่าฉันคือคนช่างเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร บางครั้งก็ชนะ คุณได้บาปไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ศรัทธา และฉันต้องทำเพื่อชีวิตคน เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร
น้ำก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เฟี้ยวเงาะมะพร้าวแก้วนะครับว้าโอเคครับผมก็อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับบ๊ายบายเย้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์หรือกด subscribe นะใครอยากได้โปรแกรมนี้ไปอัดนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ได้ ใต้คลิป description เลยนะครับใต้คลิป description พูดผิดเดี๋ยวเลยเอามาโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมครับบ๊ายบายมาก่อนไปครับมาเปิดกันก่อนรอบหนึ่งนะ มาฟังดูนะ จะลองมาฟังดูนะฮะ
แล้วก็ร้องตามสบาย โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองทูตสวรรค์กับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซอง เตรียมปืนให้พร้อมสงครามเริ่มแล้วคุณเป็นคนดีหรือคน เป็นทหารฉันคือทูตสวรรค์กับปืนลูกซองสู้จนนาทีสุดท้ายฉันไม่แค่ที่ตะวันจะพาตัวฉันไป ฉันละทิ้งความเชื่อทั้งหมดก็จะเปิดบอก คืนนี้บางครั้งก็ชนะ คุณได้บาป ไม่ได้หมายความว่าฉันคือผู้ศรัทธา และฉันต้องทำเพื่อชีวิตคน เขาบอกว่าฉันคือคนช่างฝันเขาบอกว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะสู้เพื่อใคร
นะผมก็อ่ะจบเลย นะคลิปนี้จบแล้วนะครับ